ตอนนี้ก็เป็นเวลา7โมงเช้านะคะ แล้วก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ วันนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ วันเสาร์ก็จะทำงาน7โมงถึง10โมงแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนกันนะคะ
แล้วก็จะพาน้องคนนี้มานั่งด้วยตลอดเลยนะคะ เวลาขับรถคนเดียวจะได้ไม่เหงา
น้องแบบขนนุ่มมากทุกคน ก็แต่งตัวอะไรใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าใส่ชุดสครับแล้วมันแบบว่าทั้งวันมันจะเฉื่อยแบบมันสบายเกินไปทุกคนก็เลยแบบใส่ชุดธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียน to do list นะคะ ว่าวันนี้มีอะไรที่จะต้องทำบ้างเนาะ
อันนี้ก็เป็นต้นไม้ปลอมที่ซื้อมานะคะ เอามาตกแต่งในบ้าน คือตอนแรกอะซื้อต้นจริงแล้วแหละ แล้วก็มันไม่สวยเท่าของปลอมอยู่ดีอะทุกคน ก็เลยเอาของจริงไปปลูกนอกบ้าน แล้วก็ของในบ้านที่ตกแต่งจะใช้เป็นต้นปลอมนะคะ
ก็ช่วงกลางวันของวันหยุดแบบนี้นะคะ เราชอบมานั่งที่ชั้นล่างของบ้านนะคะ เพราะว่ามีทีวีอันใหญ่มากๆที่เราแบบว่าใช้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลย ทั้งแบบดูหนังพักผ่อนฟังเพลงเรียนหนังสืออ่านหนังสืออย่างเงี้ย ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับทีวีเครื่องนี้ได้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ คือช่วงวันหยุดแบบเนี้ยเราจะชอบหาคอร์สออนไลน์ในเน็ตนะคะ เรียนฟรี แบบเรียนเรื่องที่เราสนใจ อันเนี้ยที่เราเรียนอยู่เป็น Coursera นะคะ เขาก็จะแบบมีวิชาหลากหลายวิชามากๆเลยให้เราเลือกเรียนเนาะ ซึ่งที่เราเรียนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่อง Life 101 นะคะ Mental and Physical Self Care นะคะ เป็นแบบการดูแลจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองนะคะ ให้แบบมีความสุขได้ในทุกวันอะไรแบบนี้ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนจะถูกใจสิ่งนี้แน่นอนก็คือทีวีเครื่องนี้เนี่ยเขารองรับ AirPlay ด้วยนะคะ คือเราสามารถที่จะ share screen ไปดูบนหน้าจอทีวีใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย คือเป็น feel เหมือนแบบได้เข้าห้องเลคเชอร์นะคะ เป็นเด็กหน้าห้องก็คือเรียนแล้วไม่หลับแน่นอนทุกคน นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดสรุป เปิดหนังสือให้มันเห็นภาพชัดๆได้นะคะ ผ่านจาก iPhone iPad หรือว่า MacBook เนี่ย ขึ้นไปบนหน้าจอทีวีใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย คือสะดวกมากๆ เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆค่ะ เครื่องนี้นะคะก็คือ Hisense 85 A7K ภาพเขามีความละเอียดระดับ 4K เลยทุกคน หน้าจอใหญ่ถึง 85 นิ้ว แล้วก็คมชัดมากๆ คือดูวิดีโอก็คือภาพสวยภาพใหญ่แบบสะใจสุดๆ ช่วงที่เราเหนื่อยๆจากการเรียนหรือทำงานเนี่ย เราก็จะชอบเปิดดูวิดีโอที่มันเป็นที่เที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะคะ คือภาพมันสวยมากๆ แล้วก็ให้มูดที่แบบผ่อนคลายดีสุดๆเลย แล้วก็พอถึงช่วงพักผ่อนแบบดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะคะ ทีวีเครื่องนี้เขาให้ประสบการณ์ที่แบบได้อรรถรสมากขึ้น คือเขาให้เสียงออกมาได้แบบ 360 องศา มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆอะทุกคน เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในโรงหนังนั่นเองค่ะ การใช้งานสำหรับเราก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ทั้งด้านการเรียน การทำงาน หรือว่าในช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ย ก็พักผ่อนได้แบบเต็มที่ฟินๆเลย และอีกส่วนที่เราชอบก็คือเป็นดีไซน์ทีวีไร้ขอบนะคะ ดูทันสมัยก็คือวางแล้วสวยเข้ากับทุกสไตล์ของบ้านเลย แบรนด์ Hisense ก็ถือว่าเป็นทีวีเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าช่องทางออนไลน์ของ Hisense ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือคิดคอนเทนต์คลิปเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มทำ TikTok แล้วทุกคนสามารถไปติดตามกันได้นะคะ TikTok @ffim.medcu60 นะคะ ก็จะลงเป็นแนวคลิปสั้นนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ เป็น vlog ชีวิตหมอต่างๆ รีวิวคาเฟ่ รีวิวของที่ชอบใช้ แล้วก็อื่นๆนะคะ ก็เลยตอนนี้มานั่ง list อยู่ว่ามีอะไรที่แบบเราสามารถทำได้ตอนนี้บ้าง
เมื่อกี้เขาก็ตัดคลิปนะคะ เป็นคลิปแบบว่า Sea and Me ก็คือเขาแบบชอบทะเลมากๆ แล้วเขาก็แบบมีคอลเลกชันทะเลหลายที่ที่สวยๆ ก็เลยแบบเอามารวมกันในคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปใน TikTok นั่นเองก็แบบลองไปดูกันได้นะ และนี่ก็คือ TikTok ของเรานะคะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 6 คลิป แล้วก็มีคนตามอยู่ 122 คนก็ไปเพิ่มกันได้นะทุกคน อันนี้ก็ IG เดิมนะคะ ชื่อเดียวกัน @fim.medcu60 เนาะ
ตอนนี้เขาอ่านเล่มความลับของความสุขของนิ้วกลมอยู่นะคะ เขาจะมีแบ่งเป็น part ๆนะคะ ตามแบบสิ่งที่เราจะเจอได้ในชีวิตจริงเลย พวกปัญหาต่างๆ แบบว่าความสัมพันธ์ การรู้จักตัวเอง ความผิดพลาด ทัศนคติต่องานอะไรแบบเนี้ย เนื้อหาในเล่มเนี้ยก็จะเป็น feel แบบให้เราฝึกมองอีกมุมนึงของปัญหาต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตนะคะ ซึ่งมันอาจจะช่วยให้เราแบบมีความสุขกับชีวิตง่ายขึ้น อย่างเช่นที่เราชอบมากเลยคือเรื่องความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนะคะ เขาบอกว่าชีวิตมันคือการแบบเดินไปในความไม่สมบูรณ์แบบอะให้เราแบบสนุกกับการใช้ชีวิตที่แบบอาจจะไม่ได้มอบสิ่งที่เราคาดหวังไว้ตอนแรก แต่ว่ามันก็ให้อีกสิ่งอื่น ๆ ที่แบบดีไปอีกแบบนึง คืออย่าเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาทาบกับชีวิตเรานะคะ ให้เราหาไม้บรรทัดที่วัดตัวเอง ซึ่งอาจจะมีหน่วยเป็นความสุขความพอใจในตัวเองก็ได้ แล้ววันหนึ่งเราก็จะเห็นว่าความสมบูรณ์แบบอะมันไม่มีอยู่จริง หรือว่าต่อให้มีอยู่จริงเนี่ยมันก็คงไม่สนุกเนาะที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราต้องพยายามคาดคั้นตัวเองให้มันต้องถูกต้องต้องสวยงามอะไรตลอดเวลา นี่แหละก็มันมีหลายบทมากๆเลยที่จะเป็น feel นี้นะคะทำให้เราแบบได้มองอีกด้านหนึ่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วแบบฮีลใจในวันที่รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่อยากลองอ่านก็ลองไปดูกันได้นะคะ อันนี้เราก็แบบลองไปเปิดหนังสือในร้านหนังสือแล้วก็เฮ้ยแบบหลายๆบทมันชอบอะก็เลยแบบซื้อมาอ่านแล้วก็มันดีจริงๆทุกคน ก่อนนอนก็จะเขียนไดอารี่เหมือนเดิมนะคะ เป็นสิ่งที่ทำมานานมากๆ แล้วก็จริงๆก็มีบางวันที่แบบลืมทำบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้เกือบทุกวันเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy กับคลิปนี้นะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากพูดคุยกับเราก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย